เจริญธรรมสำนึกดีค่ะ วันนี้ชมรมมังสวิรัติแห่งประเทศไทยสาขาสันติอโศกยินดีเสนอ ผัดเปรี้ยวหวานโดยน้องจูนค่ะ
ค่ะ
มีส่วนผสมส่วนประกอบอะไรบ้างคะ
วัตถุดิบที่เราเตรียมไว้นะคะ ส่วนสำคัญก็คือแตงกวา สับปะรด เต้าหู้ค่ะ มะเขือเทศ เห็ดฟาง กระเทียม ส่วนเครื่องปรุงก็จะมีเกลือนะคะ น้ำตาลทรายแดง ซอสมะเขือเทศค่ะ ซีอิ๊ว แล้วก็น้ำสะอาดค่ะ
เราไปชมวิธีทำพร้อมกันเลยนะคะ
ใส่น้ำมันลงไป พอร้อน กระเทียมลงค่ะ ลงเจียวให้หอมก่อนนะคะ ตามด้วยเห็ดฟางค่ะ ค่ะ ผัดพอหอมนะคะ พอกลิ่นได้กลิ่นหอม ปรุงรสก่อนค่ะ น้ำตาล เกลือค่ะ ซีอิ๊วค่ะ ซีอิ๊วขาวนะคะ ซอส ใส่น้ำสะอาดลงเล็กน้อยค่ะ ใส่เต้าหู้ลงไปค่ะ เต้าหู้ต้มสุกนะคะ มะเขือเทศ แตงกวา สับปะรดค่ะ ผัดเปรี้ยวหวานนี่จะต้องกรอบนะคะ จะไม่ให้ผักสุกมากค่ะ
เสร็จแล้วนะคะเมนูสุขภาพผัดเปรี้ยวหวาน มีประโยชน์นะคะ สับปะรดนะคะ มีเอนไซม์ช่วยย่อย แน่นท้องมะเขือเทศก็มีสารต้านอนุมูลอิสระสูง มีวิตามินเอส่วนแตงกวาเป็นผักฤทธิ์เย็นค่ะ เราสองคนขอลาท่านผู้ชมไปก่อนนะคะ
เจริญธรรมสำนึกดีค่ะ
เจริญธรรมค่ะ